เรื่องราวดีๆค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มอบให้กันไปฟรีๆเลย
ค่ะ
นะคะ กับเมนูหรรษาจากทางสสสค่ะ ถ้าคุณแม่หรือว่าพี่เลี้ยงท่านไหน ประสบปัญหาที่บอกว่าโอ๊ยลูกไม่ยอมทานข้าวป้อนให้เท่าไหร่ก็ไม่ทานไม่เอาหนูไม่กิน
ค่ะมีมาอีกแล้วนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้
นะ ใช่ 15 เมนูนะคะที่มีโภชนาการมีนักโภชนาการเนี่ยรองรับรองมาเป็นอย่างดีว่าเมนูนี้เนี่ยดีต่อสุขภาพลูกๆของเราด้วย แล้วก็หน้าตาน่าทานมีเป็ดน้อยมีหมีแพนด้านะชวนทานมากเห็นไหมคะ
ค่ะ
นะน่ารักมาก 15 เมนู
ก็จะได้ไม่ต้องเหมือนกับทำหน้าไม่อยากกินข้าวอีกแล้วนะ
นะเมื่อก่อนนี้บดปั่นใส่เครื่องมานะเรามองเราก็ยังไม่อยากทานเลยแต่นี้น่าทานมากนะคะก็ลองเข้าไปดูได้นะคะที่เว็บไซต์ของสสสค่ะ
เออ ค่ะ
www.resource.thaihealth.or.th นะคะแล้วก็ /library/correction/14380 เข้าไปโหลดได้ฟรีๆเลยค่ะ 15 เมนูนี้น่าทานแล้วยังมีประโยชน์ต่อลูกรักของเราด้วย
ค่ะ ดิฉันอยากจะเข้าไปโหลดมากจะไปลองทำทานเองนะคะ
น่าทานนะคะดูสิคะมีปลา มีแมวด้วยเอ๊ะแต่ทานแมวก็แปลกๆ
อ่าค่ะ
<laughs> นะ
เนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำ
ค่ะ